อ่าจังเจ้าไว้หั่น
ไปก่อนไปได้
<laughs> โอ้เรื่องเราอันเบรกหามนี่บ่ได้นั่นได้หั่นพี่น้องเอ้ยเก่งเด้น้องเชอเพิ่น ใส่เวียกแต่น้อยนี่บ่ใหญ่เด้นี่ อ่าโตเตี้ยได้เด้หั่นพี่น้อง บ่สูงเด้ ก็สิมีน้ำหวานนำเด้อพี่น้องเด้อของบ่จันเนาะ อืมทางแม่ฮักกับพ่อฮักเพิ่นเนาะแม่คำตุยพ่อบุญเลี้ยง เพิ่นซอยน้ำหวานเนาะจักสิจักโลพี่น้องเอ้ยลงเบิ่งนำกัน เนาะ สิบ่เว้าแล้วนี่นะ นี่
มูนข้าวอ่ะ
เนาะ
ไอ้ตุ้ยซีมึงไปหนึ่งไป
เออให้พี่ตุ้ยชิมมึงเด้อ
แซ่บได้เนาะ
แจกตุ้ย
คักเด้นี่พี่น้องเอ้ยผสมกันเนาะพอเป็นสีสันให้เด็กน้อยยัวเด็กน้อยมา
ผักอยู่ได้เนาะ
<laughs> เออ
นี่ สมอยอยู่บัดนี้
ชะม้อยบ่บ่ติงซี่บ่ได้เป็นหยังบ่
นี่ นะอันนี้วางสมอยอยู่น่ะ
ไปหาหมอมาเลยจะหมออยู่บัดนี้
เยอะเพิ่นชักยาเลยเนาะ
อ้าเพื่อนหย่อนนวลพี่น้องเอ้ย เนาะ
เออ เพิ่นว่าไข
ไขมัน
เออไขมันเพิ่นว่าไขร้ายเพิ่นว่าไขมันหลาย
อืม ไขมันได้นอนนอนท่าเดียวเฮิงโพดมันเต็งบัดนี้
อืม
เต็งแล้วมันเจ็บเนาะ
โอ้สบายดีเด้อ
อืม
คือบ่ได้คัดได้หยังปานใดน่ะ
เศร้าแล้วบอกเพิ่นนะ
เช้าแล้วบัดนี้น่ะอืมจะกินยาท่านเพิ่นท่านเอายาให้กิน
เศร้าแล้วบ่ หลายอยู่บ่ยาเบิดเท่าใดเพิ่น
เพิ่นซักให้เท่านี้
ค่าแพทย์ค่าหมอเพิ่นเบิดเท่าใดมื้อนี้
หนึ่งล้านแปดแสน
ล้านแปดแสน
หนึ่งล้านแปดแสนเนาะ
ป๊าโธ่ เอาตัดภาพบัดทีนี้พี่น้องเนาะมาฮอดเฮือนฮอดซาน เรียบร้อยทางแม่ตุ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ วินเนอร์เพิ่นก็นอนซาบงาบอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิด อ่าแบตเตอรี่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ย เอาเอาหับเอาตู้แม่แน่
เฮ้ยรู้ป่ะ
มามามา อ่า
เดี๋ยวให้ข้าว
พาเพิ่นไปตรวจพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บสันหลัง ปีกข้างซ้าย
เข้าดูดิ
ห่าน มันก็พอไปแล้วแบบนี้เนาะพี่น้องเอ้ย เออเสียเงิน
น่ะหม้ออยู่เลย
แต่เศร้าไปนี่ก็ไข้แน่แล้วว่าพี่น้องเอ้ย
ให้
<laughs> เอาเอาชบเขามานั่งก่อนมานั่งก่อน
นั่งมานั่งมานั่งกินพูดน้ำเนี่ย
อึบ อึบอึบอึบอืม
พายุวานนี่ได้
แม่น
อืม
งาม
เงาเบิดผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ยแอร์บ่เย็นเนาะ
อืมอืม
เออ
อืม
อ่าโธ่
บ่ได้นะ
เอา เอาพี่น้องเอ้ย ฮึบ ฮึบจัก <laughs> อ่ะเนาะ
เอายายังให้เรากินบ่
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขูสุคนเนาะเจอกัน บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงแดดฮ้อนๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้เข้ามาเต็มที่เนาะมื้อนี้มื้อสีผึ้งสีเทียนมื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะของแจกของแถมเฮา พี่ เนาะเต็มหลังรถเอิ้นเทินพี่น้องเอ้ยจักน้ำ ดื่มน้ำหวานเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำหวานนี่ เอามาแต่อุปกรณ์เพิ่นซะก่อนเนาะสั่งไว้มื้ออื่นเช้าจังออกไปเอาแล้วก็มีน้ำ ดีโด้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะยังเอาบ่ครบซ้ำสิเอาไปเอาอีกอยู่สักหน่อย เนาะเอามาส่งก่อนรอบนึงเต็มก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะเอา ก่อนอื่นก็สบายดีป้าลุงแหน่ทางนี้
สบายดี
เออสบายดีสบายด
วันนี้มาพบมาพ่อก็น้องตาดำคือเก่า
ี
สบายดีไหมลูก
<laughs> เออ
สบายดีไหม
อ่าได้หยังมาอันลูกหลานมื้อนี้ บอกป้าลุงหน่อยดูหั่น เพิ่นเอิ้นหยังลูกเพิ่นเอิ้นหยังอันเจ้าซื้อมานี่ ฮะ ชิคเก้นมานั่นนะ
จี้อย่าจี้กันเช่นนั้น
ใส่ๆจับมาให้ลุงเบิ่งอยู่ป้าลุงเบิ่งอยู่
จำอยู่ลูก
อันหนึง เบิ่งอยู่อ่างเพิ่นอยู่หั่นป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยน้องไก่ เนาะ
เฮ็ดได้กินน่ะ
เอาซิมเบิ่งอยู่ซิมเบิ่งอยู่ ซิมให้เพิ่นเบิ่งแหน่ กัดเบิ่งอยู่จักบาทกวบเบิ่งอยู่หั่นฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่เบิ่งอยู่
กันอยู่ฮะ
ป๊าดโธ่
ระวังแขวคู่เด้อ แดดก็นั่น
เออ
ระวังแขวเจ้าเด้อ
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่เบิ่งอยู่หั่นพอจับเบิ่งแหน่ เออเบิ่งทรงสิแซ่บเป็นความลาวเด้นี่พี่น้อง อืมแต่บ่คือ เค เอฟ ซี อยู่ไทยเนาะ มันคนละแนวกันพี่น้องเอ้ย
Chicken banana แซ่บบ่กินนี่
อืม อืม
อืม อืม
อืม
แซ่บคือไก่เท่านี้เนี่ย
อืมเอา
ว่ะ
ปัดกวาดเฮือนซ่านก่อนบัดนี้พี่เอาของลงได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ รถก็ยังบ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ยมาแต่
เจ้าอีกกันลงกันคือบอกลงไปท่านป้าบอกไป
ฮะ
กันได้ว่าจะลงห้องเดียว
ลงเฮือนป้าก็ยังบ่แล้วคือเก่าหั้นแหล้ว
ฮะ
เนาะ ลงเฮือนป้าก็สิได้แบกข้ามกำแพงคือเก่า ป้าไว้นี่แล้ว
เอาไว้
ตั้งเนาะ
อืมมื้ออื่นจังเอาลงไป
มันจะกดลงไปบ่
แม่น
เอาว่าแต่
เพราะว่ามันบ่มีเต็นท์แล้วก็ คำเฮาเอาลงไปมื้อนี้ก็สิเบิดแต่มื้อนี้พี่แหละ นี่ คนน่ะสิหุ่มยุบๆใส่หั่นก็เบิด มื้อนี้เราได้หั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เดือได้ <laughs> เออตั้งมุกตั้งใจกันไว้ว่าสิแจกตอนเพิ่นแห่บทแห่บวชแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่จะได้เบิ่งว่าไฟนำนี้
อืม พากันเต้ากันโฮมแห่ฮอดสามบทแล้วก็แจกเนาะ แขกคนเพิ่นฮ้อนได้ตอนนะ แล้วก็หลังจากแจกแล้วเฮาก็สิได้พาพี่พน้องออกไปชมการแข่งขันจูดบั้งไฟพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานของพวกเฮาก็สิจับคู่กันผู้นั้นผู้นี้ว่าสิผู้ใดแลสิหัวซักลงขี้ตมก็ลุ้นกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
บ่ไปถึงมันนะ กันจะได้สีเขียวกัน
ไปซั่นเอาลงหม้องใดนี่เนาะได้แน่มาซั่นแม่มึง
มาจากแม่มึงเอามาหมอแล้ว
อืม
เอาลงไปมอนมอ
เอ้อมากินน้ำกินในก่อน
นี่ได้บ่ กินแม่น้ำเอาแม่กาแฟน่ะ
นี่
ไม่กินกาแฟไปซื้อ
บ่ได้กินกาแฟเฮ็ดเป็นสีลึงสีลิงเนาะ
เฮ้ยลืมซื้อกาแฟดิ
เนี่ย งานที่รถได้บ่เนี่ย
กะทิก็ซื้อมาเพิ่มในห้างเนี่ยมันพอ
อืมมาบาดนี่นี่ไดน้ำทางบ่าวบุญน้ำแน่เนาะ
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
อ่าทางบ่าวบุญก็มีทางเอื้อยใจดีแม่ใจดีทางฝั่งไทย
แม่น ทางแม่ทวรัตน์เนาะอยู่สวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเอ้ยแล้วก็ร่วมด้วยอ่าเอื้อยใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องสองทางเนาะหนึ่งพันบาทเนาะก็เลยรวมกันน้ำห้าสิบแพ็ค
อืม เอาน้ำ น้ำหาสิแพ็กก่อน
ก็สิไปซื้อดีโดเนาะ
ออกรอบพุ่นแหละรอบค่ำตัวนั้นเนาะ
อืม
เลย
แดดอ่อนก่อนเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ไหวได้เนาะเอาเอาตัวนี้ลงก่อนเสียแยกไว้เป็นของเจ้าข้างหนึงของข่อยข้างห
ขึ้นนะ
เดี๋ยวนะพอถูก
นึงเนาะ
น่าขึ้นนะ
แต่บ่ขึ้นบ่ได้ดุเลยมันพอสิเก็บอันนี้เด้มาเออไปนั่งผู้ได้นั่งเบิ่งเด้อ
น้ำตื้อลูกไว้
เอาพี่ลูกเอาพี่
อืม
เอาเลย
อืมว่าอันนี้
เอาน้ำอาพี่
แม่เพิ่นซื้อเติมถุงมานี่พี่น้องเอ้ยเอาเบิ่ง
ไปทายนะ
เอาไว้หม้องนี้เด้อของเจ้าเด้อข้างนี่อืมนี่แหละเอาไว้หม้องใกล้ๆนี่แหละมื้ออื่นก็เอาขึ้นรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น
ลูกยังมาถือมันนุ่งกี่บนนุ่งบนนุ่งกันไหม
เออเนี่ยมาพี่ในลูกแล้วจะโดนบ่น่ะ เออมาคนน้ำลูกอ่ะ
ปล่อยไว้นี่ป่ะ
เออ
อ่าจังเจ้าไว้หั่น
คนน้ำลูกเออกินได้ก่อนไปได้
<laughs> โอ้เรื่องเราอันเบรกหามนี่บ่ได้นั่นได้หั่นพี่น้องเอ้ยเก่งเด้น้องเชอเพิ่น
เออรถแม่เออ
ใส่เวียกแต่น้อยนี่บ่ใหญ่เด้นี่อ่าโตเตี้ยเลยเด้หั่นพี่น้องเอ้ยบ่สูงเด้
เออเธอแพ็คแล้วเด้อเธอแพ็คเด้อ
โอ้ยคุณจะบนมานอนนะ
เออนอนแต่ผู้คนนี้ก็ได้
อันจับ
อ่า
นี่ตัวเจเจ
ทานน้ำเป็นพญาเพิ่นว่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะร้อนๆแบบซี้นี่น้ำเย็นๆนี่โอ้ย
ได้เป็นพญาได้ทำไมเพื่อนเนาะ
<laughs> นางพญา
นางพญานั่นน่ะ
อืม
อันนั้นนางพญานะนางพญาปากแดง
นางพญาเพิ่นบ่บ่สบายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อย่าปากแดง นางพญาบ่ปากแดงเด้อมันเพราะว่าป่วยเด้
อืมเอาเก็บมาลูกเอาเอาไว้อืม
ไปเก่งเนี่ยเรารู้หมดเลยค่ะ
อ่ะ อืม ลืมไปเนาะว่าน้ำน้ำหั่นเฮาก็มี อ้าตายด่าเพิ่น เก่ง ก็สิมีน้ำหวานน้ำเด้อพี่น้องเด้อของบ่าวจันเนาะ
ของหวานเนาะ
อืมทางแม่ฮักกับพ่อฮักเพิ่นเนาะแม่คำตุยพ่อบุญเลี้ยง เพิ่นซอยน้ำหวานเนาะ
เลย
จักสิจักโลพี่น้องเอ้ยลงเบิ่งน้ำกัน เนาะ
เก่งแน่ลูกเจ้าเก่งแน่
โอ้เนาะคืออะไรใครย่อยเราก็ได้พี่น้องเอ้ย เออ พอเอาอีกคนหนึ่งอยู่ได้นี่เนาะ
แม่ แม่ เที่ยวเที่ยวไปหาหมอเลยครับยาแล้ว
<laughs> มีคนเบิ่งซอยบ่ อ้าโธ่ ของบ่บุญก็ยังบ่แม่นง่ายแนะนำเนาะ ของข่อยอีกบัดนี้มาชุดมา
เดี๋ยวเจ้า ที่บอกว่าชื่อเจ้าแล้ว
เดี๋ยวบอก
อืม
บอกคนบ่เห็นว่าเจ้าชื่อนะ
เออ เอาไว้ของทางเฮาพุ่นเด้อตัวนี้เด้อของแม่เอาไว้ขายเด้อ
อ่ามีวุ่นบ้านนะมาผสมเลยนะ
นี่เนาะ
ให้ให้นั่นที่มือพิมพ์ที่มือ
เบิ่งเด้อ
ไม่ตุ้ยกับอันว่าน้องเชื่อซิมมืออยู่ไอ้นิวซิมอยู่ ฮะ
บ่ญาติกันแต่วุ่นเลย
บ่ลูกเอาถ้าสาชิมตัวนี้ลูก
บอกว่าแม่น้องเชื่อเอาแบบนี้มานำหาที่มา นั่งอยู่
ขายดีบ่เอาแล้วนี่นะ นี่
วุ่นหลกข้าวอ่ะ
เนาะ
ไอ้ตุ้ยซิมมึงไปหนึ่งไป
เออให้พี่ตุ้ยชิมมึงเด้อ
แซ่บได้เนาะ
แจกตุ้ยก่อนมู
ขากได้นี่พี่น้องเอ้ยผสมกันเนาะพอเป็นสีสันให้เด็กน้อยยัวเด็กน้อยมา
โดย แม่
<laughs>
ทำไปได้เนาะ
เออ
มาดูย้อนไปได้
จัก จักเก็ตเท่าใดเนาะ
ยังยังไม่ได้ส่ง
อืม
โดย
เอาลงมาเลย
ตัดเอามือขาดได้ลูก
เจ้าดึงอันนี้ลูกเอาดึงอันนี้เขาแหละ
ให้พ่อเจ้าตัดเอาก่อน
อะไรหาแกเรา
มาหาเก็ต ผสมกัน เดี๋ยวไปตอนแรกเบิ่งเบิ่งอีก
ชิมมึงก็ตุ้ย
พี่เอามาพี่บัดของเฮา
เออก็ได้
อาจอก อยากขึ้นนะแม่
พอเดี๋ยวนิ้วเขียวลงมาให้
ให้ชมเจ้าต้องขนตารางไปเบิ่งมันมันหนักมา อ๊บ เบิ่ง นี่ อันนี้จอกเนาะ
อ่าเมื่อท่านก่อนยังอยู่ว่าสมศักดิ์
อืม จอกเอาไว้ แซ่บบ่
ได้บ่
อันเดียวพวกเราอันเดียวเออนะ
เอาเดียวเดียวพอหน่อย
อันเดียวนี่ได้
อ๊บ
มึงจะไปแข่งตุ้ยเดินตุ้ยไปนั่ง
พี่ลิ้นลูกหลานพี่ลิ้นพี่ลิ้นลูกหลานพี่พี่พี่ ปาไปนี่เออ พี่ลิ้นลูกหลาน
อ๊บ อืม อ๊บเอา
ฮึบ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 
อืม โอ้ยบ่เพิ่งกับบ่มาเนาะ
กรรมกรนี่ถึงแล้วเนาะ
ไปนะ
เออโอเคเนี่ย
อืมเอาเทื่อละอันเอา
ผมไปเอาเครื่องเสียง ไปเตรียมเครื่องเสียงแล้ววะ
บอกโอ้มีเครื่องเสียงอีก
อ่ะ เอาเครื่องเสียงที่บ้านคุณเลยวะ
อืม
เครื่องเสียง
สงกรานสงกรานก็บ่มาเหรอ
เครื่องเสียงพอหรอ ตอนนี้มาไว้พอเลย
ได้เลย
เมื่อลูก
นี่ไม้คันเฒ่า แม่ตุ้ยเพิ่น
เนี่ย
อืมนางพญาเพิ่น
เอาไปยังไม่ได้ใช่หรอกคน
อึ๊บลูกเอา
ปลาเจ้าพอ
อืม อืม
เอาเมื่อแหละ เมื่อไหร่บ่
เด้อดูครับจะได้
โอ้ยเนาะ
ครับแล้วบ่
ครับเออ
เออ
ที่บ้านน้ำกันเพิ่นบ่มานำ
อ่า
โอ้ยโอ้ย
โดยโดยโดยเดินทางปลอดภัย
โอ้ย เออเมียมา
อืม อืม
เออเมียแล้วเอาไปเจ็ดนี่นักดูด้วยเอาแล้วก็
อืม
โอ้เนาะ พอแจกยังก็แจกเด้อลูกสาวจ้ะ
โอ้
มีรางวัลแล้วแต่กินตุ๊กเก็ตแล้ว เก็ตให้แข็งแรง
บุญหลายแล้ว
ก็สวยเลยแหละนะเนาะ
อ่าโถ
ตั้งมาฝากมาเลย
จะสิเป็นวิน
ก้มเงยสิ
อืม ก้มเงยๆ อืม มา
ดึงให้นะวุ้นดึงให้นะ
เก่งแน่เก่งแน่วันนี้
เหือแต่เหือแต่ละกันเนาะ
อืม
เหือคนเหือหลายใช่ไหม
เออเฮือหลังนั่นตลอดเลยนะ เราเป็นคนเฮือลาย
ไขมันได้ออกแล้ว
มันละละลาย
ลูกเพื่อนตุ้ยคนน้ำดินนะ
นั่นน่ะ อย่าเลยแบบนี้
ว่าหมอสั่งให้ลดไขมันเด้
อย่าเลยแบบนี้
เนาะนี่เป็นบางส่วนที่ซื้อพี่น้องเอ้ยเอามา
อืมเดี๋ยวไปเอาอีกรอบแรง
รอบแรงอีก เป็นดีดงดีโดอีกแมลงเนาะ
หมดแล้ว
มาเลย
อ้าว
เก่งหลา
ตบมือตัวเองไง
อ้าว
เก่งอันนี้ของอานี่
สมเสยสมเสย
เอ้
เออ
ย
ใช้อันนี้บ่อันว่าแนวตรวจได้อย่างเพิ่นนะ
ของแม่ของอินเนี่ยนะ
อ๋อ
ของเจ้า
ใช้ฉากของเพิ่นเด้
ของเพื่อนยังทง
บ่ได้มี
ใช่
ยา
ก็ต้องเอาแล้วว่าเนาะ
ของยาคอยยังหิวมาอยู่พี่น่ะ
เออ
เพิ่นบัดไปรอบหน้าพอให้เพิ่นอัปเดตเบิ่ง
ใช่ค่ะ
เนาะ
เนี่ย
ใช้มันเจ็บหม้องใดอันนั้นเพิ่น เจ็บหม้องใดข้างหลังนี่บ่
นี่นี่ นี่นะ
อืม
เบิ่งหั่น
อืม
เออ
อืม สมอยอยู่บัดนี้
สมอยบ่บ่ติงสิบ่ได้เป็นหยังบ่
นี่ นะอันนี้วางสมอยอยู่น่ะ
ไปหาหมอมาเลยสมออยู่บัดนี้
เยอะเพิ่นชักยาเลยเนาะ
อ้าเพื่อนหย่อนนวลพี่น้องเอ้ย เนาะ
เออ เพิ่นว่าไขมันเออไขมันเพิ่นว่าไขร้ายเพิ่นว่าไขมันหลาย
ไขมัน อืม ไขมันได้นอนนอนท่าเดียวเฮิงโพดมันเต็งบัดนี้
เออ
เต็งน่ะมันเจ็บเนาะหม้องนี้เนาะ สมอยบ่บัดนี้
อืมที่สมอยอยู่
เออเนาะพอไปอยู่ได้ซะพี่น้องเอ้ย
เออ
อ่ากินแน่กิน
ที่สมอยอยู่ที่บ่น
กินแหน่อย่าไปกินมันหลายนี่
<laughs>
กินมันหลายนี่
กินมันกินมันหน่อยๆกินแต่หน่อไม้
บ่ได้เด้ <laughs> กินแต่น้ำไม้บ่ได้อีก
กินกินหยังก็กินกระป๋อมขัวกระป๋อม
อืม
ตามกระป๋อมบ่
ตำกระป๋อมเด็กกินมะม่วงตำมะม่วงได้บ่
อืม
ไม่ได้
เออได้
เออ อ่ะพี่น้องเบิดเดี๋ยวบ่บัดนี้เอาลงมาเบิดเดี๋ยวบ่ในรถในราง
เลิกไว้ด้วยในรถ
อ่ะ เบิ่ง ใช้นี่ดิ อืมเอา
ขยะเลย
เฮ้ย
มาแล้วใบขวดกันนะ
นี่ขวดนี่นะ
ก็สิออกไปหาล้างรถล้างลานน้องอีกแน่พี่น้องเพราะว่า
โอ้
มื้ออื่นย่าน
ยังอันนี้คือบาดใหญ่แท้นี่
ไหนบาทในใจ
เอามาทอดท้องมาจากคือว่าก่อน
โอ้ยไขมันนะเดี๋ยวอันอันนั้นชอบไปมุมใดก็ไขมันบังหมดแล้วอะ
ใช่
ช่องไปมุมใดไขมันบัง
อืม มีแต่ปกติเบิดมีหยังกันนี่นี่เนาะ มีแต่กระดูก ทับเส้นประสาท นี้
โอ้
ต้องถ่ายคลิปแดงเพื่อน
มากับ พาเพิ่นไปรถพี่น้องแต่เช้าเนาะอีทอมา ทวงทันเวลาเวลา
มาขาเจ้าแต่ว่าเนี่ยบ่จะ
โอ้ยสามมื้อแล้วถ่านะ
เออ
ว่านี่ก็เพิ่นนอนอยู่แล้วก็ลุกมาอินอินกันเจ็บเจ็บหลังเจ็บหลังอีแล้วเพิ่นน่ะเอ้าเจ็บก็เฮ็ดได้ไปกวดบ่ถ้าอันหมออ้ายมาก่อนถ้ามาเพิ่นก็มาก็ตายแล้วล่ะว่านี่นะ
อืม อืมเอาเก็บไว้
ไม่ตู้
มาเร่งไว้แล้ว
อันไม่ไม่ตู้หมอตุ้มเน่ได้ยินหมดอู้ กูจนตกใจเบิดแต่ว่านิ้วดอกช่างโอ้แท้แต่ว่าหัวใจกูจนสั่นเราอะ
อืม
อันเมื่อมาแดงนิ้วว่าแล้วเศร้าแล้ว
แม่อันเธอก็อยากให้จนถ่วมเนาะจนถ่วมเวลาเราเห็นที่น่ะ
หัวใจกูจนสั่นน่ะว่าจังได๋จังเว้าว่าเราเจ็บน่ะ
เอ้ยมาเนาะ
เราอ้วนหลาย
เอออ่าโถ่เอาพี่น้องมาฮอดเทือนฮอดชานเรียบร้อยเนาะก็ไปตั้งแต่เช้าๆพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ เจ็ดแปดโมงเช้าอ่ะก็เข้ามาตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาบ่ายโมงตรงพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ายโมงสิบนาทีเอ่อก็หากก็ลงมาแต่ดำเนินการเรื่องผากคังลูกผัวของน้องออนเพิ่นแต่ว่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดเมื่อคืนนี้ก็เกือบสี่ทุ่มพี่น้องเอ้ยเนาะก็ฮอดเฮือนฮอดชานเป็นอันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดแล้วเด้อเนาะมื้ออื่นเฮาบ้านเฮามีงานบุญใหญ่เนาะอ่าบุญใหญ่บุญบั้งไฟพี่น้องเอ้ยบุญบั้งไฟเนาะก็จังใดก็มาร่วมทำบุญเนาะร่วมแจกร่วมทานนำกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะเป็นน้ำเด้อทางบ่าวจันเนาะเอ่อโรงทานทางแม่น้องเชอกับบ่าวจันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอ่อแจกน้ำแล้วก็ดีลงดีโดพี่น้องเอ้ยน้ำหวานเนาะอ่าเป็นเครื่องเย็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเพราะว่าแขกคนเพิ่นมันอ่าฮ้อนได้มื้ออื่นได้เนาะเอ่อแต่ว่าป๊อคือฝนตกพอมันพี่น้องเอ้ยเอาแม่ไปตรวจรถฝนย่อยลงมาแต่บ้านเฮาบ่ตกเนาะสมชื่ออีหลีบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้แต่ว่ายันมื้ออื่นนี่ยันบ่รอดอยู่เด้อเบิ่งนี่เนาะถ้ามันมืดครึมๆแบบซี่นี่จูดบั้งไฟนี่ลิบเมฆแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราไพ่ได้
อืม
อยู่เป็นบ่อยู่แต่พ่อถูกไปเด็ก
เออเอาเนาะหมู่คู่เพิ่นก็ได้กันเบิดได้ยังแต่บ่จันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่ใช่เหรอเนาะ
ลงไปเบิ่งบ่เจ้า
ว่านี่แหละมันยันแต่บั้งน้อยๆนี่แนวบ่กล้าแข่งนำหมู่แล้วบาดนี้
บังสามโลเนาะไปบอกอยู่กันว่าบ่ได้หกโลแล้วจะไปแข่งกับเขา
โอ้แข่งกับฮู้แล้วชะตากรรมตัวเอง
เออเออแข่งกับผู้อุตสาหกรรมตัวเองได้ไหมเนาะหกโลห้าโลอันหกโลสามโล
เออ เออ
ทีแรกมาแข่งกับของวินว่า
พัก
อืมวินสามโล
ยังแต่สามโลเนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นอันมีหกโลบังเดียวคือบ่เตียงได้เอาคือมีบังเดียวนั่นแหละที่มันใหญ่
อ๋อ เออๆบังใหญ่สุด
เพราะว่าเราบ่ได้บอกเพิ่นเลยเนาะมัน
โดย
โอ้
เพิ่นเพิ่นไปเอานะ
แม่
เอาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นย่านอามาแล้วย่านบ่มีคนเอาเด้มันแพงเด้มีหลักเป็นราคาแน่
เออๆๆเอาเนาะจั่งใดก็
ไปย่างเอาลงไปหยิบไว้ไว้น้ำหน่อยเด้อ
ติดตามเบิ่งนำกันอีกสักมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เฮาก็พักผ่อนก่อนบัดนี้เอาตู้เมเพิ่นลงไปอ่าไร่ไปนาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่อันนี้ มีไฟเฝ้าน้ำ
ลูกหอ
หอม
อืม
อืม
ขึ้น บ่ไปใส่ได้
ซื้อมันเกิดไหนอะไรนู่นก็ซื้ออะไรร้อยเลย
ไปซะเนาะอันลาพี่ลาน้องก่อนซะแม่เนาะบ่เป็น
เนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอ้ย
หยังแล้วบ่
โดย
บ่สบายดีเด้อ
อืม
คือบ่ได้คัดได้หยังปานใดน่ะ
เศร้าแล้วบอกเพิ่นนะ
เช้าแล้วบัดนี้น่ะอืมได้กินยาท่านเพิ่นท่านเอายาให้กิน
เซาแล้วบ่ หลายอยู่บ่ยาเบิดเท่าใดเพิ่น
เพิ่นซักให้เช้านี้
ค่าแพทย์ค่าหมอเพิ่นเบิดเท่าใดมื้อนี้
หนึ่งล้านแปดแสน
ล้านแปดแสน
เออน่าใส่แสนเนาะ
ป๊าโธ่สิเข้าสองล้านพู้
แม่น
เนาะสองล้าน
อื
ยาแล้วคะแนนมันบ่ได้เจ็บก็ดีเด้
ล้านแปดแสนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
เก้าของ
ใครอยู่ซะเนาะซักปุ๊บแล้วเซาปั๊บแบบนี้ก็ใครอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
น่ะ
ใช่อยู่เลย
ชาวชาวบ้านนี่ยังจังน้อยอยู่จังได๋น่ะนำน้อยอยู่เด้
เออหือจาเพิ่นสิกินตามเพิ่นบอกเด้อ
แม่น
เออยา
เออ
เมื่อหอดก่อนจังกิน
ละลายได้เพิ่นจะให้กินเด้อ
นี่
เมื่อหอดก่อน
อืม
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
กินหลังอาหารเบิดเลยเพิ่นว่าน่ะพอดีแล้ว
กินข้าวเลยเนาะ
เออกินข้าวแล้วกิน
อืม
เนาะเบิดนี่ก็พอเนาะ
มีเช้าแลงเช้าแลงแล้วก็มีแลงอย่างเดียวก็มี
อืม
กาแฟก็กินได้เพิ่นว่าหาบ่ได้กินกาแฟมีน้ำตาลเพิ่นว่าบ่ได้
หากาแฟ
เด้นะถูกต้องเลย
ตัวนี้บ่กาแฟขมบ่
ใช่คม
อืม ไปฉันลงไปกินลาบงัวลาบควายกันอยู่พุ่นต่ออีกพี่น้องเอ้ย
ไปซะเนาะ
แม่น
เนาะสิลงไปพุ่นแหละ
ไปไปลงมา
อ่าครับประทานข้าวอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นาเมตุ้ยเพิ่น อ่าเพิ่นมีการซอยซี้นซอยไข่ได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จุกบ่โอ้ยหมอห้ามสั่งยาโลด
<laughs> เออซี้นมันย่อยยาก
บ่เนาะ
หมอห้ามสั่งเลยอันเนี้ย
อืมแนวลาวบัดนี้
ทางทางสิ้นของมัน
แล้วบาด
คาคอเจ้ารอบาดนี้
ต้มไข่เขาเอาอยู่
เราว่าอยากกินลาบเลือดอยู่
น่าสิกินซี้ก่อนเลยจังไปหาหมอ
อืม
เอาแต่ไปเท่านี้ว่าอันว่าไปไปกวดอยู่ไสเอาว่าไปกวดที่บ่อนระเบียบเพิ่นส่องไฟไปกวดอยู่นี่ก็ได้ว่ะ
แล้วคักบาดนี้พี่น้องเอ้ย เออ อืม
แล้วก็คันไปหั่นน่ะเพิ่นสิบ่ให้ไปฉีดนะเนาะบ่ไปก็ย้านอยู่ได้
อืม
อืม เอาซะโอเคเนาะลาก่อนเด้อซะ
เราก็อยากกินฉีดนี่กัน
โอ้ยน่านะ
เด้อ เอาไปก่อน
เออสบายด
เออสีบายดีเนาะมื้ออื่นพ้อกันพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปหน้า คลิปนี้ลาแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน ฮอดเฮือนฮอดซานเด้อเนาะ เจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
แจ็คแจ็คใจแจ็ค